26ครับกับ30 165 172
ขยับเข้าไปครับวางแข้งขวายังไม่เข้าครับ
แม่ปีกองเร่งรบ กระทบอารมณ์ดีเหลือเกินครับ โอ้โหจังหวะแทงซ้าย นี่ครับลูกปลายลูกล็อกลูกขวางลูกอุดจมูกนี่เป็นเทคนิค
โอ้โหชวนทะเลาะจริงๆครับเทเลซ่า ขวัญใจนี้ปกติเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วนะครับ จังหวะ2ดีเยี่ยม
อ้าวแตกหรือโอ้ย
ยังไงครับ โอ้โห
พี่หมอคณิตโอ้โหจุด เป็นที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับแต่ว่ายังโชคดีครับ บาดโอ้ยฟันอีกแล้วครับแม่ โอ้
เท่าเทียมกันครับ
โหฟันสองทีแตกสองข้างเลยครับ
โอ้ตอนนี้ ตกที่นั่งลำบากแล้วครับเทเรซ่าวินเทอร์ไมล์ อาจารย์ประสิทธิ์มองไปที่บาดแผลแล้วนะครับ โอ้โหฟันอีกแล้วครับ
เอาแล้วครับ
โอ้โหจับตี
เข้ารวมนี่เป็นโดนเลยนะครับ
ยังให้โอกาสนะครับอาจารย์ประสิทธิ์ครับ เทเลซ่าเองก็ใจสู้ขยับเข้าไปพยายามจะรวบในแต่ว่าเจอศอกอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับ ต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยซ้ายทีขวาทีครับ
โอ้โหแล้วนี่น่าจะไปทั้งเปลือกตาแล้วนะครับ
ไม่ไหวครับนี่ครับหงายศอกให้ดูเลยครับขวัญใจสอตะวันรุ่ง
โอ้โหดุจริงๆครับ
ก็ต้องเบรกแล้วครับเพราะว่าแม่ขวัญใจนั้นไม่ธรรมดาแล้วสองแผลแล้วด้วยครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ ดูจังหวะหน้าแหงนหน้าหงายแล้วฟันดอกนี้ยังไม่แตกครับ นี่เข้าซอกคอ โอ้ใช้ศอกนี่ได้ยอดเยี่ยมนะครับ